สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของที่เมาส์และรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำท้องอืดอาหารไม่ย่อยอาการเตือน สาม โรคร้ายที่คุณควรรู้นะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับอาการท้องอืดจุกท้องอาหารไม่ย่อยเนี่ยนะครับเป็นอาการที่พบได้บ่อยเลยครับบางคนเป็นน้อยบางคนเป็นมากนะครับสำหรับคนที่เป็นมากเนี่ยบางทีนอนไม่หลับเลยนะครับจุกท้องแน่นหน้าอกไปหมดเลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าอาการเหล่านี้เนี่ยเป็นอาการเตือนของโรคร้ายบางอย่างได้บางทีหลายคนเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจนะครับบางทีก็กินยาพวกแก้ท้องอืดไปเรื่อยๆนะครับไม่หายสักทีนะครับไปตรวจอีกทีเจอโรคร้ายรักษาไม่ทันแล้วนะครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีก็เลยจะมาบอกครับว่าอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยเนี่ยมันสามารถบ่งบอกว่าถึงโรคอะไรได้บ้างนะครับจะได้นำไปสังเกตอาการตนเองและจะได้รีบไปพบแพทย์นะครับถ้าพร้อมกันแล้วอยากรู้กันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งแผลในกระเพาะอาหารนะครับโรคนี้เป็นโรคที่พบได้บ่อยเลยนะครับการที่เรามีแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยนอกจากอาการปวดท้องแล้วเนี่ยบางทีอาจจะทำให้มีอาการท้องอืดนะครับบางทีจุกท้องอาหารไม่ย่อยได้เพราะว่าอะไรนะครับเมื่อมีแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยกระเพาะอาหารของเราก็จะบีบตัวช้าลงนะครับพอบีบตัวช้าลงเมื่อเรารับประทานอาหารลงไปแล้วเนี่ยครับอาหารก็จะคั่งค้างที่กระเพาะของเรานานพอนานนะครับอาหารมันก็จะผลิตแก๊สขึ้นมานะครับก็จะทำให้เราอืดท้องมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจึงส่งผลนะครับทำให้เรามีอาการอืดจุกเสียดแน่นนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยไม่หายสักทีบางคนอาจจะมีอาการปวดท้องร่วมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าใครที่มีอาการท้องอืดไม่หายนะครับผ่านไปแล้วสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ยังมีทานท้องอืดตลอดแบบนี้นะครับควรรีบพบแพทย์เลยครับเพื่อทำการตรวจดูนะครับหรือว่าคนเนี่ยจะต้องส่องกล้องเข้าไปดูว่ากระเพาะอาหารมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าจะได้รีบรักษาต่อไปเพราะถ้าปล่อยไปนานๆเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะที่มันลึกลงไปทำให้เลือดออกในกระเพาะอาหารได้เลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยช็อกได้เลยนะครับจากการที่เสียเลือดจากแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าอย่าวางใจถ้ามีอาการท้องอืดเรื้อรังควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับข้อที่สองมะเร็งลำไส้นะครับโรคมะเร็งลำไส้ก็เป็นโรคที่พบได้บ่อยมากขึ้นในปัจจุบันนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้ามะเร็งลำไส้เนี่ยเราตรวจพบได้ตั้งแต่ระยะแรกๆนะครับโอกาสที่จะรักษาหายเนี่ยสูงมากๆเลยครับแต่ถ้าเราตรวจในระยะท้ายๆตรวจเจอในตอนท้ายแล้วเนี่ยโอกาสที่จะรักษาให้หายก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นการสังเกตอาการเตือนจึงเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญมากๆซึ่งอาการท้องอืดนะครับอาหารไม่ย่อยเนี่ยก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้นะครับเมื่อมีก้อนมะเร็งในลำไส้ใหญ่ของเรานะครับก็จะทำให้ระบบในการขับถ่ายของเราเนี่ยผิดปกติไปนะครับก็จะทำให้มีอาการท้องอืดมากขึ้นเกิดแก๊สในลำไส้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารของเรามากขึ้นจนทำให้เรามีอาการท้องอืดนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเวลาดำเนินโรคไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเยอะรับประทานอาหารได้น้อยลงนะครับบางทีวันหนึ่งรับประทานอาหารได้แค่คำสองคำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตง่ายๆก็คือน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วนะครับภายในเดือนถึงสองเดือนเนี่ยน้ำหนักลดลงประมาณสิบกิโลกรัมลงไปแบบนี้นะครับหรือว่าบางทีอาจจะมีการปวดท้องเรื้อรังนะครับท้องผูกสลับท้องเสียแบบนี้ อันนี้อย่าวางใจเลยครับคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยแล้วก็รีบรักษาต่อไปครับข้อที่สามนิ่วในถุงน้ำดีนะครับข้อนี้ก็เจอได้บ่อยมากๆในปัจจุบันนะครับเมื่อมีนิ่วนะครับในถุงน้ำดีแล้วเนี่ยไอตัวนิ่วบางทีมันไปอุดนะครับในตัวท่อน้ำดีก็จะส่งผลเลยครับทำให้เรามีอาการจุกแน่นท้องขึ้นมาซึ่งจะแตกต่างจากโรคกระเพาะธรรมดานะครับอาการจุกเนี่ยจะจุกมากนะครับก็เวลาจุกเนี่ยนะครับอาจจะจุกที่ลิ้นปี่ก็ได้หรือว่าไปเยื้องไปทางขวานะครับซึ่งเป็นบริเวณของถุงน้ำดีนะครับแล้วจุกเนี่ยจะจุกค้างนานมากๆประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับและอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจากนั้นก็อาการก็จะหายไปแต่วันดีคืนดีถ้าเรารับประทานอาหารมันๆทอดๆเข้าไปเยอะๆหรือว่าบางทีไปรับประทานอาหารบุฟเฟ่ขึ้นมาจะเป็นการกระตุ้นนะครับทำให้ตัวนิ่วเนี่ยมันอาจจะไปอุดได้พอไปอุดก็จุกขึ้นมาอีกนะครับใครที่จุกแบบนี้บ่อยๆนะครับรับประทานอาหารมื้อใหญ่ๆแล้วก็มีอาการจุกโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับแล้วก็ค้างนานเกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมงขึ้นไปแบบนี้ให้สงสัยว่าอาจจะมีนิ่วในถุงน้ำดีแล้วก็ได้แนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลนะครับวิธีการตรวจวินิจฉัยเนี่ยนะครับคุณหมอเขาจะตรวจร่างกายซักประวัตินะครับแล้วถ้าสงสัยเขาก็จะส่งไปอัลตราซาวน์นะครับการอัลตราซาวน์เนี่ยเขาก็จะดูได้เลยว่า มีนิ่วหรือเปล่าในที่ถุงน้ำดีของเรานะครับถ้ามีนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอนะครับว่าอาจจะต้องผ่าหรือเปล่านะครับอันนี้จะต้องปรึกษาหมอศัลยกรรมต่อไปครับสรุปนะครับท้องอืดอาหารไม่ย่อยอาการเตือนสามโรคร้ายที่คุณควรรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับที่หนึ่งครับนั่นก็คือแผลในกระเพาะอาหารครับเมื่อมีแผลในกระเพาะอาหารกระเพาะอาหารจะทำงานช้าลงนะครับทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะมากขึ้นครับทำให้เรามีอาการท้องอืดขึ้นมานั่นเองครับต่อมาข้อที่สองครับนั่นก็คือมะเร็งลำไส้นะครับใครที่มีอาการท้องอืดเรื้อรังปวดท้องเรื้อรังนะครับร่วมกับมีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะครับประมาณสิบกิโลกรัมภายในไม่กี่เดือนร่วมกับมีอาการท้องผูกสลับท้องเสียถ่ายออกมาเป็นเลือดแบบนี้ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้ครับต่อมาข้อที่สามนะครับมีนิ่วในถุงน้ำดีครับเมื่อนิ่วไปอุดในทางเดินน้ำดีนะครับก็จะทำให้เรามีอาการจุกท้องขึ้นมาครับซึ่งอาการอาจจะสัมพันธ์กับมื้ออาหารหรือไม่สัมพันธ์ก็ได้บางทีเรารับประทานอาหารมื้อใหญ่พวกของทอดของมันเยอะๆก็จะทำให้มีอาการจุกและซึ่งอาการจุกแน่นเนี่ยจะเป็นมากกว่าโรคกระเพาะนะครับเราจะแน่นนาน สี่ถึงห้า ชั่วโมงขึ้นไปครับและอาการจะค่อยๆดีขึ้นถ้าใครเป็นบ่อยๆนะครับแนะนำว่าให้รีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปนะครับแนะนำเลยครับใครที่มีอาการจุกแน่นท้องอาหารไม่ย่อยนะครับเป็นบ่อยๆไม่หายสักทีอย่าวางใจนะครับควรรีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปครับเพราะว่าถ้าเป็นโรคร้ายแล้วเนี่ยนะครับถ้ารีบรักษาโอกาสรักษาให้หายเนี่ยมีสูงมากๆเลยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย
ข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับ สมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์ และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆ เอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับ ค่าสมาชิก ห้าสิบ บาทต่อเดือน ใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ